ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก
คงต้องรอดูครับหลังจากนี้นะครับน่าจะไม่นาน แพทยสภาว่าไงปปชว่าไง นะ ทำอะไรให้มันเร็วๆหน่อย อย่าเชื่องช้าอย่าอืดอาด นะเรื่องนี้ น่าจะจบได้แล้ว ทุกอย่างต้องโปร่งใสเราต้องเกาะติดถูกต้องครับเราต้องเกาะติดครับออกมาวิพากษ์วิจารณ์ครับออกมาตั้งคำถามครับ นะครับ พอบอกเลยครับโอ้โหเฮ้ย วันที่ป่วยสุดท้ายแล้วแพทย์โรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่มีคนยอมรับเลยไม่มีใครกล้าบอกอะว่าตัวเองเป็นคนวินิจฉัย ว่าตัวเองเป็นคนอนุญาตให้ส่งตัว ไปที่โรงพยาบาลตำรวจ อะ เก่งจริงไม่ไม่กล้าล่ะ ยืดอกเลยดิรับหน่อยดิ นะ แล้ววันนี้มีข้อมูลออกมานะครับหกพรรคร่วมเข้าบ้านจันทร์สองล่ารู้เปล่า มีข้อมูลมีข่าวออกมานะครับ ว่าหกพรรคร่วมเนี่ยเข้าบ้านเข้าบ้านจันทร์สองล่ารู้เปล่าไปไปทำอะไรที่บ้านจันทร์สองล่า เออให้ถ่าย รู้ไหม ตอนเข็นผู้ป่วยมีแพทย์เดินตามเป็นแถวนะครับขนาดผอ.โรงพยาบาลยังไม่กล้าถูกต้องครับผอ.โรงโรงพยาบาลยังไม่กล้า สวัสดีครับผมสวัสดีครับ นี่ นะ ทักษิณนะครับบอกหกพรรคร่วมเข้าบ้านจันทร์สองล่าเนี่ยแค่กินมาม่า คุณเชื่อหรือเปล่าสวัสดีครับคุณเก่งบ่าวราวนะครับ ทักษิณบอกหกพรรคร่วมเข้าบ้านจันทร์สองล่าเนี่ยก็แค่กินมาม่าเองนะครับแนะคนร้องสอบพักโรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่ยุบเพื่อไทยเย็นไว้โยมแก่แล้วเมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงประเด็นการถูกวิพากษ์วิจารณ์ระหว่างพักโทษชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจ อย่างติดตลกว่าชั้นสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรจะหาเรื่องก็หาเรื่องกันไปเรื่อยๆแล้วกันไม่เป็นไรตนจะหาเรื่องผมไม่รู้จะพูดอะไรครับ ส่วนที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทออกมาแฉและจะเป็นพยานว่าทักษิณไม่ได้ป่วยจริงนั้นทักษิณระบุว่าอยากทำอะไรก็ทำเถิดนะครับ เมื่อถามว่าทักษิณถือเป็นหนึ่งในประเด็นที่ถูกธีรยุทธ์สุวรรณเกตไปยื่นร้องศาลรัฐธรรมนูญนั้นทักษิณกล่าวว่าโอ้ยนี่เราก็รู้อยู่ว่าวัตถุประสงค์เพื่ออะไรก็เฉยๆเย็นไว้นะโยมแก่แล้ว ความจริงจะช้าหรือเร็วนะครับ ต้องพึ่งฝ่ายค้านให้ฝ่ายค้านทำงานตรวจสอบให้เร็วกว่านี้หน่อยครับ ความจริงจะช้าหรือเร็วต้องพึ่งฝ่ายค้านให้ฝ่ายค้านทำงานตรวจสอบให้เร็วกว่านี้หน่อยครับ ถ้าอยากรู้และอยากเร็วแนะนำให้ไปกดติดตามเพจของพรรคฝ่ายค้านเอาไว้เลย นะครับ เพจพรรคประชาชนน่ะไปกดติดตามเลยครับ รับประกันได้คุณจะรู้เร็ว อย่างแน่นอน เพราะอะไรครับ เพราะว่า ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีการแจ้งในเพจ เยอะแยะมากมายแต่คำถามอ่านกันหรือเปล่า นะครับทุกเรื่องทุกอย่าง พรรคประชาชนจะโพสต์ลงในเพจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่าเวิร์กช็อปที่ขอนแก่น นะครับเรื่องของอะไรอ่ะ วิสัยทัศน์เรื่องของผังเมืองนะครับที่สร้างร่างที่เป็น นะครับไม่ว่าจะเป็นวาระหลักที่เสนอบนเวทีนะครับ ซี โอ พี ครอป สองเก้า นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรัฐบาลเริ่มการปฏิรูปขบวนการยุติธรรมโปร่งใสอย่างไรหากยังไม่คลายปมชั้นสิบสี่ตำรวจ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ถ้าอยากรู้เร็ว นะครับกดติดตามเพจพรรคประชาชนเร็วแน่ ลึกแน่ และด่วนเลย นะครับ แต่ถ้าไม่กดติดตาม แล้วรอ แล้วรอข่าวออก คำถามคือ ข่าวมันออกทุกเรื่อง ทุกอย่างหรือเปล่า ก็ไม่ได้ออก เศรษฐกิจไทยไล่กวดเป็นครั้งที่สองงานยากกว่าครั้งแรก โจทย์นะครับอ่าอันนี้ก็มี เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครอยากรู้นะครับต้องการให้ตรวจสอบไวๆแนะนำเข้าไปกดติดตามเพจพรรคประชาชน แต่ต้องขยันอ่านนะเพราะเขาไม่ได้ทำเป็นคลิป เขาโพสต์เป็นตัวหนังสือให้อ่าน แล้วยาวด้วย อธิบาย นะครับ เกือบทุกประเด็น แต่คำถามคือ เข้าไปอ่านกันหรือเปล่าเข้าไปติดตามกันหรือเปล่า นะครับหรือฟังแต่คลิปสั้นๆ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ นะ และตอนนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้นะครับก็มันอยู่ในสมัยปิดประชุมสภาก็ไม่มีการตั้งกระทู้ถามสดไม่มีการอะไรนะแต่ความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับที่มีการตรวจสอบความเคลื่อนไหวต่างๆที่มีการทำทุกอย่างเนี่ยนะครับพรรคประชาชนเนี่ยเขาก็โพสต์ข้างในเพจของพรรคประชาชนอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะรู้ความเคลื่อนไหวรู้การตรวจสอบหรืออะไรอันเนี้ย นะครับก็ต้องเข้าไปที่เพจพรรคประชาชนครับนะครับ ถ้ารอให้นักข่าวมาออกผมบอกเลยครับ รอจนเงกอะครับ รอจนเอือมอะครับ นะครับเพราะอะไรครับ เพราะนักข่าวตอนนี้ไปเรื่องอะไรครับทนายตั้มดิไอคอน นะครับและตอนนี้หลายๆช่อง บี้เรื่องอันนี้เรื่องอันนี้อย่างเดียวครับเรื่องของทนายตั้มเอาข้อมูลตรงนี้มาเปิดเอาข้อมูลนั้นมาเปิดเอาข้อมูลนี้เอาข้อมูลอะไรมารู้ สารพัด นะครับ ทำเป็นซีรีส์ไปเลย ทำเป็นนี่เลยเอาตรงนู้นมาประเด็นตรงนี้มาโอ้โหไปตรวจสอบตรงนั้นไปเลยตรงนั้น นะครับ กะว่าวันนี้ทนายตั้มมึงไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอะ กบข่าวชั้นสิบสี่แล้วเห็นป่ะเรื่องของชั้นสิบสี่นะครับเรื่องของชั้นสิบสี่ สำนักข่าวหลักๆแม่งไม่พูดเลย นักข่าวช่องหลักมันไม่กล้าออกข่าวถูกต้อง มันไม่มีการพูดมันไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์มันไม่มีการตั้งข้อสังเกตมันไม่มีการตั้งคำถามเลย มีไหมช่องข่าวหลักๆเอานะครับ เรื่องของในห้องกรรมาธิการน่ะมาวิเคราะห์เหมือนกับข่าวทนายตั้ม โอ้โหข่าวทนายตั้มนี่นะครับเอามาเป็นฉากฉากฉากโอ้ยทำอย่างนี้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  แต่เรื่องในกรรมาธิการเรื่องของชั้นสิบสี่อ่ะ ไม่เห็นมีข่าวหลักช่องไหนสักช่องเดียว พูดถึง หรือเอาออกมาวิพากษ์วิจารณ์หรือเอาออกมาวิเคราะห์หรือว่าออกไปนี่เลย เงียบหดหัวกันหมด ไม่กล้าหือไม่กล้าอือ นะเพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้ พรรค ประชาชน ทำการตรวจสอบ นะครับตรวจสอบเยอะแยะมากมาย แต่นักข่าวแม่งไม่ออกนักข่าวไม่เอามาพูดนักข่าวมันไม่ลงข่าว นะข่าวช่องหลักเอาแต่ข่าวไร้สาระ ไม่กล้าพูดไม่กล้าลงข่าวไม่กล้าไอ้นี่ครับ นะ เพราะรับผลประโยชน์ในทุกๆเดือนไง เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับคนที่บอกว่าเฮ้ยพรรคประชาชนไม่ยอมตรวจสอบพรรคประชาชนไม่ยอมทำอะไรนะ แล้วคำถามอ่ะคุณรู้ได้ไงก็ไม่ตรวจสอบก็ไม่เห็นมีข่าวอะไรออกมา เอ้า ก็นักข่าวมันไม่ทำข่าวมึงต้องไปด่านักข่าวหรือเปล่า แต่ถ้ามึงอยากรู้กดติดตามเว็บพรรคประชาชนเลย นะโพสต์ทุกวัน วันละไม่รู้กี่โพสต์ กี่เรื่องกี่ประเด็นกี่คำถามกี่ปัญหา ไปเอาอะไรกับช่องข่าวหลักครับ เพราะช่องข่าวหลักมันเอาแต่ผลประโยชน์ของมันมันเอาแต่ engagement นะ เนี่ยตอนนี้รับประกันได้เลยช่องข่าวหลักทุกช่องตอนนั้นก็คือเรื่องอะไรดิไอคอน แม่งก็ดิไอคอนทุกช่องเลยดิไอคอนเลวอย่างนั้นชั่วอย่างนี้ไอ้นี่อย่างนั้นอย่างนี้ตอนนี้ก็ทนายตั้ม นะครับ ทนายตั้มเลวอย่างนั้นเลวอย่างนี้นิสัยอย่างงู้นอย่างนี้